วันนี้คือของหมด <laughs> โมโหไหมปะ
ดีดีทรี Channel
นี่เพื่อนๆนี่เราจอดรถอยู่นะแล้วเรากำลังจะเดินไปที่ตลาดนัดจตุจักร วันนี้เป็นวันพุธซึ่งเป็นวันพุธที่เป็นวันหยุดเป็นวันเกิดพระราชินีนะวันนี้ก็เลยวันหยุดแล้วทำไมรู้ไหมคือดีมากเลยเพราะว่าไปข้ามถนนเลยไหมเราอ่ะไม่ต้องเสียค่าทางด่วนเลยเว้ยตอนที่เรามาจตุจักรจากบ้านอ่ะ ก็คือฟรีจ้า เราก็กำลังข้ามถนนมาจากที่จอดรถ กำลังจะเดินเข้าไปที่สวนจตุจักร โอ้ย ขอข้ามหน่อยได้ไหม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงแล้ว คนก็ยังเยอะอยู่เลยนะ
เนี่ยถ่ายคนให้ดู
โอ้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  เราต้องมีจุดเช็คอินไทยชนะอะไรด้วย
เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือสแกน QR code ของไทยชนะค่ะ เสร็จแล้วก็เดินไปตามทางเดินเพื่อทำการวัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ที่มือ เราก็สามารถเดินเข้าไปช้อปปิ้งในสวนจตุจักรได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ทางเข้าประตู1นะคะ ทุกคนนี่ใช่ใบที่ยาย่ามาซื้อหรือเปล่า เนี่ย ยางอินเดีย
ทุกคนว่ามันใช่ไหมอะ ตัวเราเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าใช่หรือว่าไม่ใช่ค่ะ
ใช่ป่าวะ ใช่ไหมต้นยางอินเดีย คือต้นที่ใช่ต้นที่ยาย่าตามหาเปล่าวะ ใช่ปะ
เพื่อนๆ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ
หารูปก่อนหารูป
ถ้าใครรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ยังไงอะ มาเม้นบอกกันด้วยนะคะ แล้วต่อมานะคะ เราก็มาเจอกับร้านกระถางค่ะ ซึ่งร้านนี้เราก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะ ใน รวมร้านกระถางที่จตุจักรค่ะ คลิกไปดูได้ที่ลิงก์ด้านบนนี้เลยนะคะ แล้วถัดมานะคะ ฝั่งตรงข้ามร้านกระถางก็จะเจอกับร้านกระบองเพชรค่ะ ก็มีคนรุมกันเยอะมากเลยนะคะ เราก็ไปเจอกับนี่ค่ะ ต้นนกฮูกแฝด เห็นแล้วก็น่ารักดีค่ะ นกฮูกแฝด ที่ร้านนี้ค่ะ แล้วเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไปเจอกับไอ้ต้นไม้ฟอกอากาศอะค่ะ ขายดีมากเลยนะเพื่อนๆดูสิเนี่ยตะกร้าเกือบหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็เดินเดินไปเรื่อยๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าคนที่ถือของมา ก็คือส่วนใหญ่อะถือกันคนละถุง 2 ถุง 3 ถุงทั้งนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นน่ะคือเขาขายดีกันมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆดูอย่างโต๊ะนี้สิ โต๊ะ 20 บาทเนี่ย เหลืออยู่นิดเดียวเองนะคะ ก็คือแบบขายดีมากแบบสุดๆๆๆไปเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นร้านกระถางน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เดินต่อมาอีกหน่อยค่ะ ก็จะเจอกับร้านคุณลุงค่ะ ที่ในคลิปก่อนเนี่ยเราทำไปนะคะ ว่าคุณลุงเนี่ยขายกระถางดินเผาราคาไม่แพงใช่ไหม มาดูสิวันนี้โอ้โหโต๊ะคุณลุงเนี่ยค่ะหายไปเกือบหมดแล้วนะคะ ก็คือว่าโดนเพื่อนๆมาเหมาไปกันหมดเลยค่ะ กระถางร้านคุณลุง นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูนะคะ อย่างร้านข้างหน้าขวามือเนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมว่าบนโต๊ะไม่มีของขายแล้วนะ เนี่ยดูสิขายดีมากเลยนะคะ หายไปหมดทั้งโต๊ะเลยค่ะ เห็นคนแน่นๆข้างหน้านะคะ ก็คือร้านกระถางนั่นเองค่ะ ร้านทองคำที่คนเนี่ยแห่กันมาซื้อกระถางไปปลูกต้นไม้ที่บ้านเนาะ สรุปแล้วเนี่ยผลของวันนี้ที่เห็นชัดๆเลยนะคะ ก็คือ
คนก็คือแบบเยอะมาก แล้วทำไมรู้ไหมที่มาวันนี้ค่ะ ถึง5 โมงปุ๊บทุกอย่างคือหมด <laughs> หมดทุกอย่าง อะไรก็ตามหมดหมดหมดเลย กระถางต้นไม้อะไรไม่รู้หมด ไม่มีอะไรให้ซื้ออีกเลยค่ะ5 โมง ก็คือแบบเศร้ามาก แต่ว่าบรรยากาศหลังจาก5 โมงไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะตามมาเลยค่ะ อุ้ย น่ารักอ่ะ อันนี้เราเท่าไหร่คะ
เนี่ยค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยถาดรองอันเนี้ยเป็นงาน handmade ด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ มีลายไข่ลายดอกไม้ต่างๆ เอาไปรองกระถางเนี่ยต้องน่ารักตะมูตะมิมากๆเลยนะคะ
โอ้ร้านนี้แบบขายดีมากให้ตายเถอะ โอ้ my god คือทุกร้านเนี่ยต้องแย่งกันซื้อหมดเลยนะ อ๋อ เนี่ยแล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆนะจากรถไฟประตูรถไฟใต้ดินแต่ว่าประตูรถไฟใต้ดินอ่ะเขาไม่เปิด เพราะฉะนั้นคือ พอเขาไม่เปิดอ่ะเพื่อนๆก็ต้องไปเข้า ประตู1หรือไม่ก็ประตู3หรือประตู2ก็น่าจะได้อยู่ นี่แต่ว่าร้านนี้ยังคนเยอะอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูหน่อยนะ ร้านนี้ยังคนเยอะอยู่เลย แล้วก็ต้นไม้ก็ยังเหลืออยู่ พี่เขาน่าจะเอามาเติมอยู่นะคะ อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นพวกกุหลาบหิน นี่ ของกุหลาบหินห้ามพลาดเลยต้นนี้350 บาท ต้นใหญ่แล้วนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันคือพันธุ์อะไรอ่ะ350 บาท หรือว่าต้นเล็กก็มี เนี่ยโอ้ยกุหลาบหินเต็มเลย มีหลากหลายราคานะคะ มีเก่งด่างด้วยนะ เก่งด่างจะอยู่ที่ต้นละ50 บาท อุ้ยหยดน้ำก็มี หยดน้ำต้นละ50 บาทเหมือนกัน แต่ว่าเลี้ยงไม่เป็นอ่ะ ต้นหยดน้ำไปค่ะ เราจะไปกันที่ร้านต่อไป เดินไปเรื่อยๆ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 ก็คือวันนี้มาถึง5 โมงอ่ะ ร้านน้อยแล้วอ่ะ ต้นไม้ก็น้อย ไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายไปในพริบตา <laughs> เสียเที่ยวชัดๆ แต่ว่าคนก็ยังเยอะอยู่นะ คนมาซื้ออะไรกันไม่รู้อะ โอ้โห ร้านกระถาง ดูคนร้านกระถาง โอ้โห ขายเหมือนได้ฟรี เยอะมาก ดูสิ ดูสิ ร้านกระถางทุกร้านอ่ะ คนเยอะหมดเลยอ่ะ หมดเลยทุกร้าน เพราะว่าคนน่าจะซื้อแบบเอาไปปลูกต้นไม้ที่บ้าน ดูคนดิ โอ้โห โอ้โห ไม่มีที่ให้ได้เดินเข้าไปเลยนะ เพราะว่าแบบคนเยอะมาก โอ้ my god
แล้วเราก็มาเจอไม้ฟอกอากาศอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้ก็ขายดีไม่แพ้กันเลยค่ะ ร้านไม้ฟอกอากาศอะเหมือนจะขายดีมากๆเลยนะ ถ้าเทียบกับกระบองเพชรก็คือแบบสูสีกันมากๆเลยค่ะ
เฮ้ย ร้านนี้ต้นละ35 3ต้น100เรามาดูกันนะว่า35 3ต้น100มีอะไรบ้าง ต้นละ35อันนี้ชื่อต้นอะไรไม่รู้ว่า อีบมะเฟืองเหรอ อันนี้แมม35 3ต้น100นะคะ อุ้ยร้านนี้คนเยอะมากเลยขอดูหน่อยได้ไหม โอ้ยเว้ยเว้ย มีแมมฟอร์มกอต่างๆยิมโน โอ้โห คนซื้อเยอะนะเนี่ย ตรง25 บาทก็คือหมดไปแล้ว เพื่อนๆคือเราไม่สามารถฝ่าเข้าไปข้างในได้นะ เพราะว่าคนเยอะอะ ไปร้านข้างหน้าก่อนแล้วกัน วิดูร้านตู้โคกดีกว่ามีอะไรบ้าง นี่ร้านตรงตู้โคกจะชอบมีเก่งแปลกๆนะคะ นี่ ยิมมอนกี่บาท150 บาท อันนี้ ต้นอะไรไม่รู้อะ500ก็คือดูนะปกติตัวเนี้ยเต็มหมดเลยตอนนี้คือโล่งหมดเลย ก็คือไม่มีอะไรให้ซื้อแล้ว อันนี้35 บาทก็คือน่าจะมาทีแรกคือมาเต็มนี้หมดเลยนะอันนี้ก็คือเหลือแค่นี้ละ วันนี้มีต้นแบบที่เป็นไม้แบบว่าไม้ดอกไม้ประดับอะชื่ออะไรมังคุดทุเรียนมะดันกาแฟ ลำไยมะขาม ทุเรียนชะนีไหมล่ะไม้ยงชิดไหม เยอะเลยนะ ขอดูหน่อย ของแต่งบ้านเป็นรูปนก 65 บาท
ก็อันนี้ก็จะเป็นแก๊งยิมโนต่างๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่เลยค่ะเลนต้านั่นเอง ช่วงนี้กระแสเลนต้าเนี่ยค่ะมาแรงแบบว่าสุดๆๆๆๆเลยนะคะ ใครที่เอฟไม่ทันน่ะลองมาเดินดูที่สวนจตุจักรได้ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าลูกใหญ่แล้วนะ พี่เจ้าของร้านบอกว่าอันนี้เป็นไม้หน่อนะคะ เห็นในกลุ่มต่างๆอ่ะ โอ้โห แย่งกันเอฟแบบกระจุยกระจายมากเลยอ่ะ ก็มาที่นี่ไม่ต้องแย่งใครเลยค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นยิมโนเนาะสีต่างๆ ใครที่ชอบดูสิ ในถาดนี้ก็คือแบบว่าโล่งหมดแล้วนะคะ ก็คือได้ผ่านการโดนซื้อไปอย่างโชกโชนแล้ว ดูสิ เนี่ย หายไปหมดเลยค่ะ ก็คือขายดีกันมากๆเลยนะคะ ทุกๆร้านเลยค่ะ
แล้วเราก็เดินไปอีก เดินไปอีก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  เนี่ยดูดิอย่างอันเนี้ย แม้แบบ ทุกร้านจะปิดแล้วแต่คนก็ยังไม่ยอมแพ้เว้ย ดูร้านนี้ไม่ได้ขายอ๋อร้านนี้ขายพวกแบบแมมอะเยอะแมมขนแกะอะไรอย่างเงี้ย ที่ครั้งที่แล้วเรามาดูอะ นี่ไงเต็มเลย แมมต่างๆ เราก็เดินต่อไปอีกเดินต่อไปอีก เฮ้ย เพื่อนๆซื้อต้นนี้ไปเลี้ยงกันปะ แหม <laughs> ชื่อน่ารักไหม รักแรกพบ เอาไปเผื่อจะได้เจอรักแรกพบ กับเขาบ้าง เนี่ยตอนนี้เพิ่ง 5:14 เองนะ แต่ว่าของหมดแล้วอะ ไม่มีอะไรให้ซื้อเลย ถึงแม้จะไม่ได้เอาตังลงมาจากรถ แต่ก็เหมือนจะไม่ได้เสียตังค์ซื้ออะไรเลย ให้ตายเถอะ
อะไรวะ
นี่ดูทุกคนแบบแบกต้นไม้ขึ้นรถ ว้าย โอ้ดูร้านของประดับต่างๆที่แบบมีคนซื้อเยอะมาก นี่
บอกแล้วเหลือ2 กว่าบาทจะเก็บทำไม
โอ้โห ตายตาย ดูสิรถก็ยังเยอะอยู่เลยอ่ะ
ห้องเชื่อม ตอนที่30 ก็พบหมอ
อันนี้ต้นอะไรคะ
อันนี้ต้นละ100ครับ
อันนี้ต้นอะไรคะ
ตัวนี้อ่ะเวลาโตอ่ะผิวมันจะเป็นสีทองนะคะเรียกว่าช้างทองเลยตัวนี้เพราะว่ามันด่าง
ช้างเหรอ
ต้นละ 100
ใช่มันช้าง
อ่ะออกดอกครับ อย่างเงี้ยเขาออกดอก
แอตโตติดดอก
อันนี้บานดอกไปแล้ว ดอกบานแล้ว อันนี้ก็กำลังออกใหม่
แล้วอันนี้คือต้นอะไรคะ
อันนี้เป็นยิมโนครับเป็น
เป็นยิมโนคิดค่ะ
ตัวคิด
ยิมโนคริส
อันนี้ก็จะมียิมโนชำหน่อต่างๆนะคะ มากมายเลยค่ะ แล้วก็มีเมลอน เอ๊ะ เอ้ยไม่ใช่สิ เลมอนใช่ไหม แล้วก็มีแมมมิลาเลียเนาะ มียิมมอนก็มีค่ะ ก็ค่อนข้างมีสายพันธุ์ที่หลากหลายเนาะ ก็อยู่แถวๆประตู3นะคะร้านนี้ค่ะ
ถัดมาก็จะ
เป็นร้านพี่มารุตนะคะ ก็คนเยอะเหมือนเดิมเลยค่ะ เห็นมีเรนโบว์ต้นยักษ์ด้วยนะคะ แล้วก็มีคลื่นสมอง มีไอ้ต้นบรอกโคลี่อะค่ะ โอ้ แล้วดูสิต้นนี้น่ารักมากเลยอะ กอเบ้อเริ่มเลยนะคะ น่าจะเลี้ยงแบบว่านานมากๆอะค่ะ โอ้โฮ สุดยอดไปเลยอะ <chuckles> เออ ต่างๆเนาะ ฟอร์มกอ นี่ แล้วก็ นี่เราชอบต้นนี้
อันนี้ต้นละเท่าไหร่คะ แค่นี้ได้ใช่ไหม
120ครับ
อ๋อ อันนี้เป็นไม้อะไรอะคะ
หน่อครับ
อ๋อชำหน่อ อันนี้ก็คืออันนี้เป็นพันธุ์แคนดิด้าไหมคะหรือว่าไม่ใช่
เป็นคามานี่
อ๋อคามิเน่
คามานี่หนามขาว
อ๋อ ทำหน่อแคนดิด้า
แล้วก็ต่อมานะคะร้านนี้ก็อยู่ตรงทางเข้าประตู3เลยค่ะอีกร้านหนึ่งมีคนโควิดคัลเลอร์ขายด้วยนะคะอินเทรนด์สุดๆไปเลยค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็ไปสะดุดตากับต้นเรนโบว์นะคะเนี่ยก็คือราคาต้นละ400บาทนะคะ2ต้น700ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองมาถามพี่เขาได้นะคะพี่เจ้าของร้านเขาใจดีค่ะ
เดี๋ยวกลับไปซื้อคามิเน่เฮ้ย แคนดิด้าร้านนั้นดีกว่า ร้านที่มาลด120 บาท อุ้ยอันนี้คือต้นอะไรประหลาดดีอ่ะเนี่ย แมมมิลาเลียลูกผสม เพาะจากเมล็ดทุกต้น ไฮบริดไฮบริด ดูสิร้านกระถางทุกร้านคือแบบคนแน่นมาก แน่นคือขายดีมาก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 
ไปทางนี้แล้วกันเนาะ
มากมาก จนหมดละจ้า เราก็กำลังจะเดินกลับไปเอาต้นแคนดิด้าต้นนั้น กลับไปเข้าแก๊งกับเพื่อนๆที่อยู่ที่บ้านของน้อง
นี่ไง ขนแมว
เพื่อนๆ มีคนชี้ต้นที่เราอยากได้อีกแล้ว โชคดีที่เขาชี้เฉยๆ <laughs> นี่ฉันอยากได้ต้นนี้นะจ๊ะ หนึ่งต้น
แล้วพอเราซื้อเสร็จนะคะ เราก็ได้ทำการเดินกลับไปที่ประตู1เหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่จะกลับบ้านแล้วนะคะ ระหว่างทางเดี๋ยวเจอร้านอะไรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกค่ะ
ร้านไหนที่ยังมีของเหลือนะ คนจะเข้าไปรุมกันที่ร้านนั้น เพราะว่าส่วนใหญ่คือพี่ๆเขากลับบ้านกันหมดแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 5:30แล้วนะจ๊ะ ทุกอย่างก็คือ หมด แล้วก็หมด แล้วก็หมด มีเยมโนหัวสีด้วย หัวอะไร
ลูกค้าเลือกได้นะคะ เหลือเวลาซื้อของอีกครึ่งชั่วโมงนะคะตลาดเขาจะไม่ปิดนะเลือกดูก่อนได้จ้า
เหลือเวลาซื้อของอีกครึ่งชั่วโมง อย่างนี้ต้นละเท่าไหร่คะ
80จ้าลูกค้า
อ๋อ สีกี่สีก็เหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
เท่ากันค่ะ80ค่ะ
80 บาท
มาค่ะ
ยิมโนหัวสี80 บาท กลับแล้วดีกว่า แล้วเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าค่อยมาดูใหม่เนาะ แต่ว่าเพื่อนๆเดินเพื่อนๆก็ต้องระวังรถด้วยนะ เพราะว่าแบบ ทางมันค่อนข้างที่จะแคบอะแล้วเวลาเราเดินอะเราก็จะเหมือนจะชนรถอยู่ตลอดเวลา เพื่อน แล้วเราก็ได้รู้กันแล้วว่าการที่เรามา5 โมงวันนี้ 4 โมงครึ่งเนาะ 4 โมงครึ่งประมาณเนี้ยมาถึงอะ ไม่มีผลอะไรเลย แล้วก็เหมือนจะเป็นการมาเสียเที่ยวนิดนึงเพราะว่าที่เนี่ย เขาแบบขายดีมากเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยวันหยุดด้วยมั้งแล้วแบบเป็นวันหยุดน่าจะเป็นวันหยุดแรกอะที่แบบว่าช่วงผ่อนปรนโควิดเนาะ ก็เลยแบบทำให้คนอะอยากจะออกจากบ้านมาซื้อของมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็เลยแบบว่า โอ้โหคนเยอะมากขนาดตอนนี้6 โมงอะก็คือคนเยอะมากแต่ว่าไม่มีของจะขายอะร้านค้าคือไม่มีอะไรจะให้ขายแล้วเพราะด้วยความที่แบบ คนเยอะกว่าของที่เอามาขายอะเนาะ เพราะฉะนั้นคือ พอของมันหมดอะ เราก็เลยไม่ได้อะไรกลับบ้านเลย แต่ว่าก็ ครั้งหน้าก็เหมือนเดิมเนาะถ้าใครอยากมาคือต้องมาเร็วๆอ่ะเพราะไม่งั้นก็คือไม่ทันอีกแล้วอ่ะ โธ่เศร้าจัง ก็คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะว่าบรรยากาศของการของหมดเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ DDT ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย